A spiritually mature person
บุคคลที่เติบโตในชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
is known by the fruits of his life.
ผู้คนก็จะรู้ได้จากผลที่ปรากฏออกมาในชีวิตของ เขา
Brothers and sisters, the message is this.
พี่น้องทุกคนครับสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันหรือสื่อกับเราก็คือ
Let's continue to mature in Christ.
ให้เรานั้นน่ะคือกินไปเรื่อยๆเพื่อเราจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในพระเยซูคริสต์
When we are mature,
เพราะเมื่อเราโตขึ้น
we ourselves benefit,
ตัวเราเองนี่แหละจะได้รับผลประโยชน์ก่อน
and we benefit the body of Christ.
แล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพระกายพระคริสต์ได้อย่างเต็มที่ด้วย
So what is God's will for your life as a believer in Jesus Christ?
คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณในฐานะที่คุณเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
Well, the Bible clearly answers this question.
พระคัมภีร์ได้ตอบคำถามตรงนี้เอาไว้อย่างชัดเจน
God's will for you is that you walk in victory,
พระเจ้ามีความประสงค์ให้กับชีวิตของคุณก็คืออยากจะให้คุณมีชีวิตอย่างมีชัยชนะ
experience the blessing of God,
ได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นความประสงค์ของ พระเจ้า
and fulfill God's purpose for your life and experience fruitfulness.
และทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณนั้นสำเร็จลง และคุณก็จะได้รับประสบการณ์กับชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
And walking in the will of God begins with the foundation of the Word of God in your heart.
แต่การที่เราจะดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าได้นั้น เราจำเป็นจะต้องมีรากฐานแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่อย่างลึกลงไปในจิตใจของเราก่อน
And this is the reason why we want to invite you to sign up for our Emmaus course online.
แล้วตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนที่จะมาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเรา
The first course is designed to reveal the full scope of the finished work of Jesus.
หลักสูตรแรกนั้นได้ถูกออกแบบเอาไว้เพื่อจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ การไถ่ของพระองค์บนกางเขนนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
This will help you to see what belongs to you in Christ.
และความจริงตรงนี้จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณนั้นน่ะมีอะไรบ้างในพระเยซูคริสต์
And equip you to possess all these blessings by faith.
และจะเตรียมตัวคุณให้พร้อมที่จะยึดเอาพระพรทั้งหมดนั้นด้วยความเชื่อของคุณ
The second course is designed to help you serve God with excellence and fruitfulness.
ส่วนหลักสูตรที่สองนั้นเนี่ยถูกออกแบบไว้เพื่อจะช่วยคุณสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเป็นเลิศและเกิดผลอย่างมากมาย
So hurry up and sign up for course one.
ไม่ต้องลังเลใจแล้ววันนี้ให้ลงทะเบียนเรียนเลยสำหรับคอร์สหนึ่ง
And for those who have finished course one, sign up for course two.
และสำหรับคนที่จบคอร์สหนึ่งไปแล้ว อย่าลืมที่จะลงทะเบียนเรียนต่อในคอร์สที่สองด้วย
We look forward to seeing you
เราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกคนนะครับ
and help you experience all that God has for you.
แล้วช่วยคุณได้รับประสบการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
หลักสูตรเอมมาอูส เปิดรับสมัครการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ ทั้งคอร์สหนึ่งและคอร์สสอง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ จี ซี Thailand ดอท โอ อาร์ จี เปิดรับสมัครถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Emmaus Bible Course one Online and Course two Online are now open for registration. To register today or for more information, please visit A G C Thailand dot org. Registration is open until December thirty-first, two thousand twenty-three.
Well, good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Uh, we hope that you and your family are doing well today,
เราหวังว่าคุณและครอบครัวสบายกันดีนะครับ
and you're ready to start the day with God.
และผมมั่นใจว่าคุณเองก็พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกันกับพระเจ้า
You know, what a difference it makes to know God, to walk with Him in this life.
มันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยที่เราได้รู้จักกับพระเจ้าได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าบนโลกใบนี้
You know, all of us have different kinds of important relationships in our lives.
เราแต่ละคนเองก็มีความสำคัญที่มีความสัมพันธ์ที่พิเศษพิเศษ
You know, family,
ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัว
friends,
ความสัมพันธ์กับเพื่อน
you know, working partners.
หรือว่าความสัมพันธ์กับหุ้นส่วน ในการทำงาน
You know, all these uh, are important relationships.
คือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญมากนะ
But no relationship can compete with our relationship with God.
แต่คงไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จะมาเทียบได้กับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า
So I want to thank you for always taking the time to study the Word of God with us.
ผมเองอยากจะขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่คุณได้ใช้เวลาในการมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราทุกวันเลย
Now, now let me, let me say this.
ผมเองก็อยากจะขอพูดแบบนี้นิดนึงนะครับ
Our relationship with God is unique because
ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นอะไรที่พิเศษมากเลย เพราะว่า
we don't see Him with our physical eyes.
เราไม่ได้เห็นพระเจ้าด้วยตาของเรา
And our relationship with God is a faith-based relationship.
ความสัมพันธ์กับของเรากับพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อล้วน ๆ
I'm not talking about some superstitious beliefs that we created in our minds.
แต่ผมไม่ได้พูดถึงความเชื่อในเรื่องของโชคลาง ในเรื่องของอะไรต่างๆที่มันดูเหมือนงมงาย
But we believe God is real.
แต่เราเชื่ออยู่แล้วว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนม์อยู่จริง
And there's so many physical evidence, uh, that He is real.
และมันก็มีหลักฐานให้เราเห็นอย่างชัดเจนมากมายเลยว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนม์อยู่จริง
You know, but remember this.
แต่อย่าลืมนะครับ
Our relationship with God is word-based relationship.
ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำ
What do I mean by that?
ผมหมายความว่ายังไง
See, because we don't see God with our eyes,
เพราะเราไม่ได้เห็นพระเจ้าด้วยตาของเราไง
and we don't always tangibly feel Him with our senses,
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบอุ้ยจับต้องพระองค์ได้หรือรู้สึกพระองค์ด้วย ความรู้สึกของเราตลอด เวลา
You know, we have a relationship with God through His Word.
เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผ่านทางถ้อยคำของพระองค์
And that's important because
และตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า
the Word <laughs> never changes.
ถ้อยคำของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน ไป
And so when we have a relationship with God through the Word of God,
ดังนั้นเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยผ่านทางถ้อยคำของ พระองค์
it is a powerful, solid, unchanging relationship.
มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีพลังเป็นความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานอย่างมั่นคง มาก
So when you abide in the Word of God,
ๆเมื่อคุณเองเข้าสนิทอยู่ในถ้อยคำของ พระเจ้า
you are building a relationship with God.
คุณเองก็กำลังสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์อยู่
Now, I always tell people,
ผมก็มักจะบอกกับผู้คนอยู่เสมอ
if we say we walk with God
ถ้าเราบอกว่าเรานั้นดำเนินชีวิตกับ พระเจ้า
and don't abide in the Word, then that's not true,
แต่ตัวเราเองไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
right?
นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจริงๆความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำ
See, our relationship with God is word-based. And yes, you know, there are times when we feel the presence of God, enjoy it.
แต่มันก็มีบางครั้งนะที่ตัวเราเองสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า เราก็รู้สึกว่าเออชื่นชมยินดีและมีความสุขกับช่วงเวลานั้น ไป
You know, but God wants our relationship
แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าต้องการให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์
primarily to be founded on His unchanging word.
อยู่บนพื้นฐานหลักๆเลยก็คือบนถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์
That's, that's where our relationship with God is stable and not based on the feelings that change all the time.
และบนพื้นฐานตรงนี้แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ามีความมั่นคงเสมอเลย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของเราที่มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา
You know, God, I know your nature,
พระเจ้าลูกรู้เลยว่าพระองค์มีพระลักษณะยังไง
not based on my changing feelings,
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของลูกที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตลอด
but based on what your word said.
แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ถ้อยคำของ พระองค์ได้บอก
You know,
ไว้
I know your will, I know your mind, I know your plan.
คือลูกรู้เลยว่าพระองค์คิดยังไง รู้ใจพระองค์ รู้แผนการของพระองค์
Not based on the changing circumstances,
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
but because of your eternal, unchanging word.
แต่เป็นเพราะถ้อยคำของพระองค์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงต่างหาก
One of the problems for many Christians
ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ คริสเตียนมากมาย
is that they try to relate to God based on their feelings and circumstances.
คือเขาพยายามจะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือสถานการณ์ภายนอก
You know, that, that's wrong.
ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่ผิด นะครับ
You know, that's on a shaky foundation.
และมันจะเป็นพื้นฐานที่มันไม่มีความแน่นอนมั่นคงเลยอะ
Our relationship with God must be word-based.
ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าต้องอยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำนะครับ
All right, so that's why we spend time in the Word of God.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราได้ใช้เวลาในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวัน
All right, let's look at Ephesians four thirteen today.
วันนี้อยากจะให้เรามาดูในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบ สาม
You know, this is written to the church.
ตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไปถึงคริสตจักร
Till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ.
จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์
You know, this is in the context of, of the spiritual gifts God has given to some to lead the body of Christ.
ตรงนี้เนี่ยอยู่ในบริบทของของประทานในการทำงานรับใช้ที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับพระกายพระคริสต์เพื่อที่จะทำงานในการรับใช้พระองค์โดยตรง
So, what is the purpose of ministry?
และอะไรคือจุดประสงค์ของพันธกิจรับใช้
Ministry is to help people grow in Christ.
พันธกิจรับใช้มีเป้าหมายหลักๆก็คือการช่วยเหลือผู้คนให้เขาเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
You know, remember this.
จำไว้นะครับว่า
Ministry is not about feeling good that so many people follow us.
พันธกิจรับใช้มันไม่ได้เป็นการที่ทำให้เรารู้สึกดีว่าโอ้มีผู้คนมากมายเลยเนาะที่เขาติดตามเรา
Or we have started so many churches.
หรือว่าเราเองได้ก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมา มากมาย
Or we lead so many care groups or whatever.
หรือว่าเราเองเป็นผู้นำกลุ่มแคร์เยอะแยะเลย
You know, it's not about followers that we have.
มันไม่ได้เป็นเรื่องของผู้ติดตามที่เขาติดตามเรา
The heart of the ministry
หัวใจของพันธกิจรับ ใช้
is to help people grow in Christ.
คือการช่วยเหลือผู้คนให้เติบโตมากขึ้นในพระ คริสต์
See, when this is our motivation,
เมื่อตรงนี้เป็นแรงจูงใจของเราในการรับ ใช้พระเจ้า
you know, we will tell people the truth in love.
เราก็จะกล้าบอกกับผู้คนถึงความจริงด้วยความรัก
If we just are motivated to have followers,
ถ้าเราเองมีแรงจูงใจว่าเออฉันอยากมีผู้ติดตามฉันเยอะๆอ่ะ
we will compromise and try to please people.
เราก็จะพยายามประนีประนอมกับความจริงเพราะว่าเราต้องการทำให้เขาชื่นชอบเราและได้ติดตามเราตลอด
See? And when we compromise,
แต่เมื่อเราประนีประนอม
people cannot grow.
ผู้คนไม่สามารถเติบโตได้นะ
See? People cannot mature in Christ.
ผู้คนไม่สามารถจะเติบโตขึ้นในพระเยซู คริสต์ได้เลย
You know, so, so we must understand the motivation of ministry.
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงแรงจูงใจในการทำภารกิจรับใช้ด้วย
So it says here, till we all come to the unity of the faith.
ตรงนี้บอกว่าจนกว่าเรานั้นน่ะจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ
And you know, and I hear some leaders say all the time,
ผมก็ได้ยินผู้นำบางท่านพูดตลอดเวลา
you know, well, everybody believes differently, it's okay, you know.
โอ้ยแต่ละคนเขาก็มีความเชื่อแตกต่างกันก็ปล่อยเขาไป
And yes and no,
มันก็ทั้งใช่และไม่ใช่
right?
นะ
You know, it doesn't mean that we cut off people because they don't believe like we believe.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเขาเชื่อไม่เหมือนเราเราก็จะแบบตัดเขาทิ้งไปเลยจากชีวิต
But here's what we know from the Word of God.
แต่ตรงนี้คือสิ่งที่เรารู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
That, <laughs> you know, God's Word has been given to us
พระเจ้าได้ให้ถ้อยคำของพระองค์กับเรา
so that we can all believe the same thing about God and His plan.
จริงๆเพื่อที่ผู้เชื่อพระเยซูคริสต์ทุกคนเนี่ย จะได้มีความเชื่อเดียวกันเกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระเจ้าแผนการของพระองค์
There must be a unity of faith.
มันควรจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อด้วย
The Christian belief system must be the same.
ระบบความเชื่อของคริสเตียนนั้นควรจะเหมือนกัน
If not, we will not have true unity, you see.
ถ้าไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่มีทางจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้
Anyway, but that's a big topic, right?
ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะ
You know,
ครับ
but God wants us to come to a unity of faith
พระเจ้าต้องการที่จะให้เราทุกคนบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ
and of the knowledge of the Son of God.
และในความรู้ถึงพระบุตรของ พระเจ้า
It, it means we all Christians believe the same thing about what Jesus has accomplished at the cross.
ดังนั้นเราที่เป็นคริสเตียนควรจะมีความเชื่อที่เหมือนกันเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำสำเร็จแล้วบนกางเขน
Right?
นั้น
Now see, most Christians believe that yes, Jesus accomplished salvation at the cross.
แต่คริสเตียนส่วนมากก็จะเชื่อว่าใช่บนกางเขนนั้นพระเยซูได้สำเร็จแล้วในเรื่องความรอดให้กับเรา
But some don't believe that healing was purchased at the cross.
แต่บางคนก็ยังไม่เชื่อว่าบนกางเขนนั้นพระเยซูได้จ่ายราคาสำหรับการหายโรคของเรา ด้วย
You see, so, so there's disunity in our faith,
มันก็เลยมีความขัดแย้งกันในความเชื่อของ
right?
เรา
So God wants us to come to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God.
แต่พระเจ้าเองต้องการให้เราทุกคนบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของ พระเจ้า
And then what happened to a perf- what happens to a perfect man? That's talking about maturity.
เพื่ออะไรก็เพื่อเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ตรงนี้พูดถึงการที่เราจะมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง
Right? Spiritual maturity is important.
ดังนั้นเนี่ยการเติบโตกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
Every problem in the body of Christ
ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระกายพระคริสต์
can be traced back to immature actions and immature thoughts.
สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ว่ามันเป็นการกระทำหรือความคิดของคนที่เป็นเด็กอะยังไม่โต
You know, God wants us to mature.
พระเจ้าอยากจะให้เราโตขึ้น
Notice, to the measure of the stature of the fullness of Christ.
คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์
You know, Christ is the fullness of God.
พระคริสต์ก็คือพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทุกด้าน
And all that God has planned for us is in Christ.
แล้วแผนการทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรานั้นอยู่ในพระ คริสต์
The kind of character God wants us to have
หรือว่าคุณลักษณะแบบไหนที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นกับเรา
is in Christ.
ก็อยู่ในพระคริสต์หมด แล้ว
The kind of power and victory He wants us to walk in
พลังและชัยชนะที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
is in Christ.
ก็อยู่ในพระ คริสต์
The kind of peace and joy God wants us to enjoy
สันติสุขและความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นกับเรา
is in Christ.
ก็อยู่ในพระ คริสต์
The kind of wisdom and fruitfulness He wants us to experience
สติปัญญาหรือการเกิดผลที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
is in Christ.
ก็อยู่ในพระคริสต์
It's in the fullness of Christ.
อยู่ในความครบบริบูรณ์ของพระคริสต์
And maturity means
แล้วการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่หมายถึง
you are drawing more and more from the fullness of Christ.
คุณเป็นผู้ที่ดึงเอาจากความครบบริบูรณ์ของพระคริสต์มากขึ้นทุกๆวัน
Maturity is not measured by how <laughs> long you've been a Christian.
เพราะว่าการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ไม่ได้วัดจากการที่คุณมาเป็นคริสเตียนยาวนาน
It, it is also not measured by you went to seminary.
แล้วก็ไม่ได้วัดจากการที่คุณนั้นเรียนจบจากวิทยาลัยพระคริสตธรรม
None of these things reveal maturity.
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดถึงการเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็ม ที่เลย
A mature Christian
แต่คริสเตียนที่เติบโต แล้ว
is one who has learned how to draw from the fullness of Christ.
คือเขาเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะรับเอาจากความไพบูลย์ความบริบูรณ์ของพระคริสต์อยู่เสมอ
Live out of his identity in Christ.
ดำเนินชีวิตออกมาจากตัวตนของเขาที่อยู่ในพระเยซูคริสต์
Live out of the power and the blessing he has in Christ.
ดำเนินชีวิตอยู่ในพลังและชัยชนะที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ออกมา
Which means
ซึ่งหมายถึง
a spiritual, a spiritually mature person
บุคคลที่เติบโตในชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
is known by the fruits of his life.
ผู้คนก็จะรู้ได้จากผลที่ปรากฏออกมาในชีวิตของ เขา
Brothers and sisters, the message is this.
พี่น้องทุกคนครับสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันหรือสื่อกับเราก็คือ
Let's continue to mature in Christ.
ให้เรานั้นน่ะคือกินไปเรื่อยๆเพื่อเราจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในพระเยซูคริสต์
When we are mature,
เพราะเมื่อเราโตขึ้น
we, we, we ourselves benefit,
ตัวเราเองนี่แหละจะได้รับผลประโยชน์ก่อน
and we benefit the body of Christ.
แล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพระกายพระคริสต์ได้อย่างเต็มที่ ด้วย
I hope that you will pursue spiritual maturity daily in your life.
ผมก็หวังว่าทุกๆวันเนี่ยคุณจะใช้เวลาในการทำให้ตัวเองเติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for the privilege of being in Christ,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษที่เราได้อยู่ในพระคริสต์
the source of every good thing in our lives.
ซึ่งพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งสิ่งดีๆทั้งหมดเลยในชีวิตของเรา
Help us to pursue Jesus Christ with all our hearts today.
ขอพระองค์ช่วยเราในการที่จะมุ่งแสวงหาพระเยซูคริสต์ที่สุดหัวใจของเราด้วยในวันนี้
Help us to continue to grow in Him.
และช่วยให้เราสามารถที่จะเติบโตในพระองค์ได้มาก ขึ้น
We thank you for this day
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
and all the good things you have for us today.
และสิ่งดีๆทั้งหมดเลยที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และอย่าลืมที่จะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้